กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเราสองร้อยคิวเช่นเดิมนะผู้ชมนะ <coughs> วันนี้เราก็มาลุยกันที่ ทรอเหมือนเดิมนะครับผมด้วยงบ สองพันแปดร้อย นะผู้ชมไม่ไปไหน ไม่ไปไม่ไกลนะผู้ชมนะอยู่แค่นี้นะผู้ชมนะ <laughs> โอเคครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นทุกคนเล่นตามเด้อปะ ซื้อเลยซื้อตั้งแต่ไม้แรกเลยนะผู้ชมนะ <coughs> บวกสี่ต้องเข้า ไม่บวกสี่ไม่มาแล้วก็เป็นภาระให้พ่ออย่างนี้ไงลูก บวกสี่ไม่มาก็เป็นภาระดิฮะอย่างนี้ อือหือมันไม่เด้งไปว่ะ ผมตั้งงบไว้ แปดพัน นะหมด แปดพัน ก็คือจบนะฮะถือว่าผมก็ไม่ประสบความสำเร็จนะผู้ชมนะแต่ต้องมาดูกัน ผมว่าน่าจะมีอะไรที่โอเคแหละสำหรับผมนะ <coughs> จุ๊บ <coughs> ไปลูก โอเคได้เล่นแล้วฮะไม้แรกฮะ ไม้ที่สองฮะกดตั้งแต่ เอ ไอ ไม่ทันตั้งตัวนะสูตรผมนะฮะ เด้งกลับมาเออเกือบตาย เกือบตาย ยา โอเคได้เล่นฮะผู้ชม <laughs> ยังได้เล่นนะฮะไปลุยต่อฮะเบ็ดยี่สิบนะผมว่าน่าจะมีอะไรดีๆแหละครับถ้าไม่มีอะไรดีมันไม่เป็นอย่างนี้นะผู้ชมนะปรับ ยี่สิบสองรอบ เฮ้ย ไม่แตกเลยอะสองรอบแล้วอะ ต้องแตกนะสะสมคูณ เอ้ย เอ้ย พอเบ็ดใหญ่แล้วมึงเป็นอย่างนี้เหรอ ฮะ เบ็ดใหญ่แล้วเป็นนุก ไม่แตกเลยครับผู้ชม เก้ารอบไม่แตกเลยสิบรอบแล้ว กูอยากจะเชื่อเลย เป็นไงครับผู้ชม โอ้อยากจะเชื่อเลย เอาแล้วไอ้นี่มาอีกทีนี้ ห้าร้อย มันเพิ่งมามันไม่มาตั้งแต่แรกเว้ยเฮ้ยผมนี่ เป็นไงล่ะครับผู้ชม <laughs> โอ้โหแม่งโคตร มึงโคตรเฟกกูอะกูบอกเลยมึง fake news กูมาก <coughs> ทำได้ทำกันได้ลงคอนะฮะ เก้าหนึ่งร้อย โอ้แม่ง โอ้โหโคตรเสียความรู้สึกเลยเมื่อกี้เนี่ย คือแบบสิบรอบอะแม่งไม่แตกทั้งไม้อะ แล้วคือมันไม่ได้สะสมคูณไว้เฮ้ยเข้าใจป่ะ feel นั้นอะ feel นั้นอะคือมันต้องมีคูณแบบเข้ามาไอสะสมคูณมาเรื่อยๆถ้าคอนมาช็อตนั้นผมน่าจะได้เยอะสิบไม้ที่มันแตกอะ โอ้แม่งโคตร มึง top form มากอะ มันได้ โอ้โหอีกห้าไม้ไม่มีปาฏิหาริย์แล้วครับเชื่อผมเถอะ ปาฏิหาริย์บ้าบออะไรสิบไม้ไม่แตกแล้วพึ่งปาฏิหาริย์ไม้สองไม้สุดท้ายคุณบ้าหรือเปล่า เคมา โอ้อยากจะเชื่อเลยเมื่อกี้เนี่ย เป็นไงฮะผู้ชม ว่าวไปดิ ก็ว่าวไปดิ หัวร้อนเลย หัวร้อน อยากจะบอกว่าหัวร้อนนะฮะ <coughs> นั้นต่อไป ตกอะไรไม่ตกโอ้โหแบบเอ้ยได้อะได้ง่ายนะผู้ชมนะแต่พอหมุนผมหมุนไปปุ๊บ แล้วมันแบบไม่ค่อยแตกนะครับผู้ชมนะมันแบบยังไงอะเหมือนแม่ง ไม่แตกเลยอะสิบไม้อะ โอ้โหแล้วดูรอบสุดท้ายกูจะได้เล่นอยู่แล้ว ชักจะเดือดแล้ว มา เดือดใส่กันนี่มา วันนี้ต้องมีคนใดคนนึงแหละมา ไม่กูก็มึงแหละ กูบอกเลย อ๋อ มาต่อยซะเลยโอ้โหอะไรวะ เล่นยากนะใช่ไหมเล่นยากนะใช่ไหม บวกสี่ก็ไม่เคยมา แปดพันอะไรไม่สนใจแล้วกดตั้งแต่ เอ ไอ ไม่ทันตั้งตัวครับผู้ชม โอเค กดตั้งแต่ เอ ไอ ไม่ทันตั้งตัว โอ้กูตกดำ แต่มันน่ากลัวจริงนะผู้ชมนะกด เอ ไอ ไม่ทันตั้งตัวฮะ โอเคมาวัดกันนี่ไหมเนี่ยมาวัดกันไปเลย นี่กูก็มึงแหละที่ใครจะไปนะผู้ชมนะวัดกันไปเลย มึงมา เพื่อ มึงมาตั้งแต่ ไม้แรก เพื่อ มาถามมึงนี่เพื่อ เพื่ออะไร มึงต้องการอะไรจากสังคม โอ้โห ยังเป็นโคตรงามอ่ะแม่งมาตั้งแต่หมายแรกอ่ะทุกรอบอ่ะตอนเนี้ยคือสังเกตได้ว่าทุกรอบอ่ะแม่งมา โอ้โห เข้ามาในช่วงนี้ผมอาจจะได้ทุนคืนนะฮะ มันน่าจะไม่มาแล้วแหละผู้ชมสิบเจ็ดรอบก็คือเชื่อผมเถอะไม่โผล่หรอกถ้าโผล่ก็โผล่แค่ครึ่งตัวผมรู้ผมรู้กลิ่นหมดแล้วเกมพวกเนี้ย คูณแปด เอ มา โอ้โห ลุ้นอย่างเดียวฮะว่าจะมีดวงไหมเปล่า เพราะว่าไม้หนึ่งที่เราหมุนตันไปอ่ะอย่างน้อยต้องมีค้อนต้องมาชุดหนึ่งครับผู้ชม ไม่ชุดหนึ่งดิต้องมาอันนึงอ่ะ เจหน้ามามาก เคไหลเก้าไหลครับโอ้ยก็ยังดีห้าร้อย โอเค คูณสิบสามแล้วถ้าค้อนมาจังหวะนี้ผมบอกเลยรวยไม่ไหวนะฮะ มีแน่นอนนะผู้ชมนะมีร้องอ่ะ บับ คิวครับ สองร้อย ถ้าได้สามพันนี่ก็คุ้มนะถ้าผมเสียแปดพันก็ไม่คุ้มเหมือนเดิมอ่ะโดนแปดพัน มันจะไปคุ้มอะไรวะ ปะโถเอ้ย ทางให้ดีคือค้อนต้องมาแล้ว มึงเล่นมาตั้งแต่ไม้แรกงี้ ทุนหายกำไรหมดเลยผู้ชม แล้วท้ายๆอย่างงี้เสือกไม่อยากจะมา แล้วยังให้เดือดละ คูณสิบเจ็ดแล้วอะ ไม่มาวะผู้ชม แม่งไม่มาแน่ โอ้ย เหมือนได้กำไรไม่เท่าไหร่ แปดร้อยเลยเหรอ สองร้อย เก้ามา สี่พัน ผมไม่ดันต่อเลยนะผู้ชมนะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเพราะอะไรนะเหตุผลที่มันไม่ลงนะ สิบมาเคมาคิวมา โอ้โหเค คูณยี่สิบเอ็ดนะผู้ชมนะอือหือแม่งเอ้ยผมไม่ดันต่อแล้วเท่ากับว่าผมโดนไปเจ็ดพันนะผู้ชมนะวันนี้ เจ็ดพันโดนไปประมาณหกพันนะหกพันกว่านะฮะโอเคครับผู้ชมนะต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นหนูทุกคนเล่นตามเด้อสำหรับคนที่เข้ามาชมช่องลบสองร้อยคิวใหม่ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจช่องนี้ไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ